สวัสดีฮะเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เรากลับมาพบกับ BY Station ของเราอีกแล้วนะฮะวันนี้ฮะหัวเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับก็คือ เรื่องของการ add หรือการเพิ่มจอยที่ 2 3 4 นะฮะเพื่อที่จะเล่นกับเพื่อนนะฮะ ใน PlayStation 4 นั่นเองนะฮะว่ามันจะทำยังไงนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ย ซื้อจอยซื้อเครื่องมาเนี่ยมันก็มีจอยเดียวเนาะถ้าเกิดว่าเรา add เพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะให้เพื่อนเล่นกับเราคนที่ 2 3 4 จะทำอย่างไรนะฮะเรามาดูกันขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดเครื่องนะฮะจากจอยที่ 1 ของเราก็คือกดปุ่มตัวของปุ่ม PlayStation เนี่ยนะฮะเรากดเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นไฟ สีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอเครื่องติดนิดนึงนะครับ พอเราเปิดไปปุ๊บนะฮะที่หน้าจอ ของทีวีนะฮะก็จะบูตเครื่องขึ้นมานะครับ รอสักครู่หนึ่ง ตรงนี้นะฮะให้เราเลือก นะฮะเป็น1 account นะฮะก็คืออันนี้ของผมก็จะเลือกของผมเองเนาะ ตัว Street Fighter นี้นะฮะอันเนี้ยก็จะ add เป็นจอยที่1นะครับ ไม่ว่าเราจะไปเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่ตัว Pro Evolution Soccer นะฮะเวอร์ชัน Euro 2016 นะฮะในกรณีที่เราจะเล่น2คน นะครับ อันนี้นะฮะพอเรา add จอยที่1มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสังเกตที่จอยได้นะฮะ ไฟมันจะเป็นสีหนึ่งนะฮะนี่เป็นสีน้ำเงิน นะครับผม สีน้ำเงิน
Heart continues to beat.
นะครับเรากด ที่ปุ่ม
With every step we take, Kyoto to
PlayStation เหมือนกันเลย
slowly, so casually.
นะครับ
We're different and the same. Gave you another.
พอมันหากันเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้มาอีกนะฮะคราวนี้นะฮะเราให้ add นะฮะ ใน user อื่นนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มี user ที่1โผล่มาก็กด new user เข้าไปได้เลยหรือกดตัว user 1 นี้ก็ได้นะฮะให้ user นะฮะแตกต่างจากจอยที่แล้วนะครับเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีจอยที่3จอยที่4นะฮะเราก็ต้องสร้าง user ตรงนี้ขึ้นมาใหม่ให้ user ไม่ซ้ำกันนะครับขอย้ำ user ไม่ซ้ำกันนะครับเรากด add เข้าไปเลยนะฮะตอนนี้จอย2โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟ คนละสีนะฮะ เป็นสีแดง นะครับตอนนี้ก็จะได้จอย2มาแล้วก็สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้เลยนะฮะในเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะ add จอย3จอย4เข้าไปทำเหมือนกันนะครับเพียงแค่ add user เพิ่มเข้าไปอีก1 user เท่านั้นเอง นะครับ พบกับเกมการ์ตูนแอปพลิเคชันรีวิวใหม่ๆได้ที่ YouTube Channel BY Station อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง BY Station ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ